ก็ลอยคอได้เพียงข้ามวัง ลองว่าไง
มึงลืมไปแล้วเหรอ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ก็ลอยคอได้เพียงข้ามวัน
เออแต่
แต่ฟังฝัน
โอ้ใช้ได้เว้ย
ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป นี่ต้องไปแบบนี้
ต้องไปแบบไหน
ต้องไปแบบนี้ เปรียบกับพี่เป็นแค่หมาน้อย
เลวเวรจริงๆ
แมงเม่าบินเข้ากองไฟ ดาราพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมที่จะเป็น
พร้อม
พร้อมที่จะเป็นอะไร
เป็นดารา
นี่แล้วตอนนี้เป็นอะไรอยู่
เขาตามดาราเป็นนักแสดงอยู่
นี่ชื่ออะไร
เป็นแฟนคลับพี่บ่าววีน้องชื่อหัสวีเป็นแฟนคลับพี่บ่าววี
เป็นไปได้
เป็นไปได้ยังไงคนชื่อวีหน้าตาเป็นไงพี่
เนี่ยดูดูหล่อไหม คิดว่าตัวเองหล่อไหม
ไม่เท่าพี่บ่าววีครับ
นั่นแหละ มันจะเกิด
เมื่อก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแมงเม่าเป็นข้าวกองไฟผมโตมากับเพลงพี่เลยพี่บ่าว
นั่นแหละ
แมงเม่าเป็นข้าวกองไฟ ขอนไม้กับเรือ หุ่นไล่กา
นี่ เขาเรียกพระเอกแล้วเขาเรียกพระเอกแล้ว เห็นนางเอกยัง
นี่นางเอก นี่นางเอก
เอกก็สวยนะ เห็นนางเอกยังถามว่าเห็นนางเอกยัง
รู้จักเพลงพี่บ่าวไหม เพลงล่าสุด เฮากอดเฮากอด
ไหนลองโชว์หน่อย
ไหนลอง
คนคิดถึงไม่ไหวจะให้ทำอย่างไรเมื่อใจ มันเฮากอด
ลองดูลองดู
กลิ่นแก้มยวนมันชวนมันหอมติดอยู่ ในใจ
เออได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวนางเอกก็ซึม
ทนคิดถึงไม่ไหวจะให้ทำอย่างไรเมื่อใจมันห้าว
ได้ทั้งวัน